วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ตั้งอยู่เลขที่ 299 ถนนบุรีรัมย์พุทไธสง ตำบลคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่โดยรวมราว 200 ไร่ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2540 โดยใช้ชื่อว่า วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์แห่งที่ 2 วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2543 เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง บริหารงานโดย นายเกษม คำมี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง นายสมจิตชัยบัง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายทวีการพดุงสรร รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายสุรชัยผาโคตร รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายวิโรจน์ทองเรือง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ได้เปิดทำการเรียนการสอน 2 ประเภทวิชา ดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาก่อสร้าง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง
วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 76 คน มีนักเรียนนักศึกษาจำนวน 1,488 คน
ต้องกังวานทั่วธานี
การบริหารงานของวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ได้ยึดหลักการบริหารตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และสอดคล้องกับปรัชญาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา ใช้เวลาให้เกิดคุณ โดยเน้นการเรียนการสอนทั้งในภาคทฤษฎีควบคู่ไปกับภาคปฏิบัติที่เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ทั้งนี้การจัดการเรียนการสอนได้มุ่งเน้นตามหลักปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม
เด่นรุ่งเรืองคูเมืองนามก้องไกล
การมุ่งเน้นทางด้านการเรียน จะเน้นให้ผู้เรียนได้มีทักษะคือทักษะชีวิต ทักษะสังคม และทักษะอาชีพ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียน ได้อยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุข โดยสถานศึกษาจะมีการจัดการบริหารการศึกษาในแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพของนักศึกษา นักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ เป็นผู้ที่มีความรู้ในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดนตรี ด้านกีฬา นันทนาการ ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและวิชาการ สถานศึกษามีการวิเคราะห์และวางแผนหลักสูตรอย่างหลากหลาย มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานวิชาชีพการศึกษา มีการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมครูให้ใช้อุปกรณ์การสอนที่ทันสมัย ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการสถานศึกษา มีการจัดสร้างและพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานอย่างเป็นระบบที่ดี ทันสมัย การบริหารและการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลอย่างต่อเนื่อง และเป็นปัจจุบัน มีอาคารเรียนที่แข็งแรง ปลอดภัย ภูมิทัศน์โดยรวมสะอาดร่มรื่น น่าเรียน ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ได้มีการสำรวจชุมชน ผู้ปกครองในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และกำหนดเป้าหมายการจัดการศึกษา มีชมรม สมาคม องค์กรที่เข้มแข็งให้การสนับสนุน ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมทุกฝ่าย ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ คุณธรรม จริยธรรมที่กว้างไกล เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกสถานศึกษา ครูมีความรู้ความสามารถ เชี่ยวชาญในวิชาชีพ ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา มีผลงานทางวิชาการ ผลงานครู ผลงานนักเรียนนักศึกษา รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างๆจำนวนมาก เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วมและเป็นทีม ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองมีงานทำใน1ปี สถานประกอบการมีความยินดีและเต็มใจที่จะรับนักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองในระดับดีมาก พวกเราชาววิทยาลัยเทคนิคคูเมือง มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษาให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
สวัสดีค่ะ ชื่อจิราพร วงห้าจันทร์ค่ะ จบจากแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่งานบุคลากร อัตราเงินเดือน 9,860 บาทค่ะ
นายมงคลสอนไทยสงฆ์ ได้มา จบแล้วได้มาทำงานที่อีซูซุชิงยนต์บุรีรัมย์ครับ ได้
ผมชื่อนายกิติทัศน์ ตุ้มไทยสงฆ์ ผมจบจากวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองชั้นปวชและก็ปวสแผนกช่างยนต์ครับ ก็ทำงานอยู่ที่ อีซูซุชิงยนต์บุรีรัมย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปาริฉัตร บุญเชิดค่ะ จบจากวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง แผนกวิชาการบัญชีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ได้รับเงินเดือนอัตราเดือนละ 9,860 บาทค่ะ อยากเชิญชวนน้องๆ มาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองค่ะ อุปกรณ์การเรียนครบครัน บรรยากาศน่าเรียน จบแล้วมีงานทำแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเรนูลาหนองแคนนะคะ จบจากวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองค่ะ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองนะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่งานบัญชี ได้รับอัตราเงินเดือน 9,860 บาทค่ะ อยากจะเชิญชวนให้น้องๆที่กำลังหาที่ศึกษาต่อ มาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองกันเยอะๆนะคะ มาเรียนสายอาชีพรับรองเรียนจบแล้วมีงานทำแน่นอนค่ะ เจอกันที่นี่นะคะ บ๊ายบาย
ด้วยความดีที่มีต่อกัน จากคืนวันที่พันผูกมา ก็เป็นความรักและศรัทธา